ว่าจะล้มก็แค่ลุก ถ้าจะไม่แพ้จะไม่หยุด Uh, We are champion.
Number eight, Marca. Number ten, Zlatan Ibrahimovic.
และนี่คือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ดัลลัส แบมฟอร์ด
ครับเล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้ เอาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับ ลูกนี้ก็ทำได้เยี่ยมครับ และได้ลุ้นประตูครับและผู้รักษาประตูทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
อิบราฮิโมวิช ลูกากู มาทิช พ็อกบา
เอาละครับเผชิญหน้ากับตัวประกบแล้วก็กระชากผ่านไปได้
แบมฟอร์ด
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับเกมขึ้นมาแล้วครับ
ฮวนมาต้า
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ พยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ น่าจะเป็นประตูขึ้นนำของพวกเขาได้แล้วจริงๆนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะไม่เป็นประตูครับ
ฮวนมาต้า อิบราฮิโมวิช ดาลัส
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ อ่าเขาพยายามที่จะตักบอล ลอยขึ้นสูงไปนะครับแต่ไม่สูงพอ เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ ครับเขาทำชิ่งกันอยู่ครับ ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมบอลทะลักออกไปครับ
There'll be at least an extra two minutes of added time.
เอาละครับมี เวลาอีกสอง นาทีในช่วงทด เวลานี้ครับ
คริส มอลลิง
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีนะครับและยังดูลำบากว่าจะจบอย่างไรครับหลังจากหมดครึ่งแรกเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับและตอนนี้ก็หมดครึ่งแรกแล้วนะครับเชื่อว่าแฟนๆคงจะสนุกกับเกมนี้เลยครับ